น้องๆเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยผูกเงื่อน เงื่อนชนิดนี้เนี่ยใช้ได้กับ หลายอย่างแล้วจะแล้วแต่จะไป adapt ทำนะครับก็ เงื่อนอันนี้มันมีชื่อว่าเงื่อนกระตุกเนาะ เอาไว้มัดของบนรถได้เอาไว้มัดฟลายชีส นะฟลายชีสเนี่ย ได้นะครับดูฟลายชีสเนี่ยมัดมัด อะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เงื่อนกระตุก อ่านะครับก็หมายถึงว่ายกตัวอย่างให้ดูนะครับ มันได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการง่ายๆเลยนะเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับน้องๆจำไว้นะครับว่า เงื่อนเนี้ย ใช้งานยังไงผูกยังไงนะครับอ่ะ เริ่มจากเชือกสองเส้นสองเส้น นะครับ โดนน้ำลำไยเลยครับลิ้นพันกันเลยครับ <laughs> นะครับสองเส้นนะครับ สมมุติว่าผมจะผูกตรงนี้นะฮะ นะครับ มานี่อย่างนี้นะฮะนี่อ่ะ ดูนะครับ ช้าๆเลยนะ นะครับ อย่างนี้เอายาวตามชอบ ประมาณนี้นะฮะ นะฮะ ด้านที่จะ มัดตลบเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ อย่างนี้ นะฮะ อยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับช้าๆนะครับ ตบไปอย่างนี้ครับ นะครับตบไปอ้าว ใครมีก็ทำตามได้นะครับตบไปอย่างนี้ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ ครั้งที่สอง โอเคนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะแล้วก็จับตรงนี้นะครับ ตรงกลางดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็มัดปมตรงนี้นะครับ แย่เข้าไปอย่างนี้ครับ ตึ๊บดึงครับนี่ เห็นไหมครับ นะครับนี่เห็นไหมครับแล้วก็ยังไงต่อ ดูนะครับ นี่ แน่นไหม อันนี้คือแน่นเลยนะครับเพื่อนๆคือเพื่อนๆต่อไปปลายสายเพื่อนๆจะไป adapt ใช้ยังไงจะไปผูกกับ สมอ ก็ได้ นะครับแล้ววิธีกระตุกออก อย่างนี้นะครับ โจ๊ะอุ้ยอ่ะอีกทีนะครับมา อีกทีนะครับ อย่างนี้นะครับช้าๆนะครับ ไว้ข้างล่างอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับทำตามนะครับ เงื่อนนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ อยู่ล่างนะครับหมุนไปซ้าย โป๊ะอย่างนี้นะครับ รอบที่สอง อย่างนี้นะครับ นี่มันก็จะอยู่อย่างนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บ เราดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดึงอย่างนี้นะครับ อ่าใครใครแอบโค่นต้นไม้ไม่รู้นะครับตอนกลางคืนนะในป่านะจริงนะ อย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปครับ แล้วก็ค่อยๆลูดอย่างนี้นะครับ นะครับแค่นี้เองครับเพื่อนๆดูนะครับ ดึงครับ แน่นมาก ใครจะอ่ะต่อไปถ้า advance นิดนึงนะครับ นะฮะเพื่อนๆก็นี่นะครับ สมมุติสอดของ สมมุติอันนี้ผมเป็นของนะ <laughs> นะครับนี่อย่างนี้นะครับ advance นะครับ สอดเข้าไปตรงนี้นะครับดูครับ ก็จะไปรัดอะไร ก็ได้นะครับนี่แน่นเห็นไหมนะดิ นะ อ่าแต่ก็คือ อย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าเงื่อนกระตุก นะครับ วิธีกระตุกอีกทีนึงนะฮะ ก็ กระตุกตรงนี้ใครกระตุกแล้วติดเนี่ยแสดงว่ามัดผิดนะ <laughs> มัดผิดในช่วงตรงกลางที่ผมสอดเป็นหูเข้าไปนะครับ อันนั้นทำผิดก็ ดึงตึ๊กตึ๊ก หลุดครับ นะ โอเคก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆที่ โดดค่ายลูกเสือสมัยเด็กๆ <laughs> มัดเงื่อนไม่เป็นนะครับเชือก แคมปิ้งควรมีติดรถไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กตามต้องการติดไว้ไว้ผูกนู่นนั่นนี่ผูกตะเกียง ก็ได้เงื่อนเมื่อกี้ก็ผูกตะเกียงได้นะครับก็สอดไปให้มัน ซ้ายขวาทับซ้ายเนาะ สอดไปให้มันขวาทับซ้ายอย่าง ที่ข้างต้นคลิปนะครับก็ แค่นั้น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ